3 คู่รู้ก่อนเกมวันนี้กับผมมีนตุงตะข่ายนะฮะวันนี้จัดเต็มข้อรอเต็มแข้งแน่นอนฮะกับ 3 คู่วันนี้นะฮะคู่แรกนิวคาสเซิลนะฮะพบกับแอสตันวิลล่านะฮะโดยนิวคาสเซิลนะฮะเพิ่งจะบุกเอาชนะอิปสวิชมา 4-0 นะฮะสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะฮะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มนะฮะนอกจากเอมิลคาร์ฟนะฮะแล้วก็จามาลลาเซลนะฮะแล้วก็เหล่าบรรดาแข้งขาเดี้ยงที่ค้างสต็อกอยู่นะฮะซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมดคาดว่าฮาวน่าจะเตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 นะฮะโดยมีจาคอบเมอร์ฟี่แล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักนะฮะกับแอนโทนีกอร์ดอนนะฮะเป็น 3 ประสานแดนหน้านะฮะคอยล่าสกอร์ตามระเบียบนิวคาสเซิลกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจเลยนะฮะหลังคว้าชัยมาได้ 3 เกมติดในทุกถ้วยนะฮะแม้ว่าแอสตันวิลล่าจะกลับมาคืนฟอร์มได้ในเกมล่าสุดแต่ทว่าเวลาออกนอกบ้านพวกเขาก็ยังไว้ใจอะไรไม่ได้นะฮะยังเชื่อมือบอลที่แก่งในรังอย่างเจ้าถิ่นนะฮะว่าจะบดเอาชนะได้ในเกมนี้ส่วนคู่ที่2นะฮะเป็นของบอร์นมัธนะฮะพบกับคริสตัลพาเลซนะฮะโดยบอร์นมัธนะฮะเพิ่งจะบุกเอาชนะแมนยูมา 3-0 นะฮะสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนนะฮะไม่ได้มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มนะฮะนอกจากอเล็กซ์กอร์นะฮะแล้วก็หลุยนิสเตล่านะฮะแล้วก็เหล่าแข่งเดี้ยงหน้าเดิมๆนะฮะซึ่งยังไม่ได้หายดียกแพ็คนะฮะคาดว่าอิลาโอล่านะฮะน่าจะเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 นะฮะโดยมีอีวานิวชอนออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์นะฮะแล้วก็ใช้จัสตินไคเวิร์สนะฮะรับจ็อบเพย์เมเกอร์คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังนะฮะตามระเบียบชั่วโมงนี้ยังไงก็จับกับทีมบอสมัดไว้ก่อนนะฮะที่ดูลงตัวชัดเจนมากกว่านะฮะในหลังก็มียิงเฉยๆนั้นก็ยังพอไหวนะฮะฝั่งของพาเลทรวมๆแล้วก็ไม่ได้ความมากนักนะฮะส่วนคู่ที่3นะฮะเป็นของเซาท์แฮมป์ตันนะฮะพบกับเวสต์แฮมนะเซาท์แฮมป์ตันนะฮะฟอร์มตกกู่ไม่กลับเลยนะฮะหลังจากแพ้ถึง5จาก7เกมหลังนะฮะซึ่งซ้ำพ่ายคาบ้านมา3เกมติดแล้วนะฮะในขณะที่เวสต์แฮมนะฮะเริ่มมองเห็นอนาคตแล้วนะฮะเมื่อไร้พ่ายต่อเนื่องมา3แมตช์แล้วนะฮะเข้าวินได้1นัดนะฮะที่สำคัญพวกเขาเสียท่านอกหลังเพียงครั้งเดียวเท่านั้นตลอด3ทริปล่าสุดนะฮะแถมยกพลต้อนทีมแก่งอย่างนิวคาสเซิล 2-0 มาแล้วนะฮะดูแล้วพวกเขาดูเหนือกว่าอยู่เยอะนะฮะแถมตัวหลักที่หายหน้าไปก็มีแค่อันโตนิโอนะฮะภาพรวมจึงน่าเชียร์กว่าเซาท์แฮมป์ตันนะฮะบวกกับเลทเปิดมาปอปอนะฮะเลือกวางบอลต่อมีลุ้นกว่านะฮะและนี่คือหน้าช่องที่ผมหยิบยกมาให้ในวันนี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบก็ตามมาแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่อยากได้คอลเลกชันอื่นนอกเหนือจากหน้าช่องนะฮะก็ตามมาเจอกันได้ง่ายๆนะฮะเพียงไปที่หน้าโปรไฟล์นะฮะใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่นะฮะลองอ่านดูสักนิดหนึ่งนะฮะจะเจอประตูทางเข้าสู่ครอบครัวของเรานะฮะรับรองเลยว่าในครอบครัวจะอิ่มจนจุกแน่นอนฮะใครที่อยู่ในครอบครัวแล้วก็ยินดีด้วยนะฮะส่วนใครที่ยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวก็ตามมาเจอกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ